เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะบอกถึงกรณีที่เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการป้ายสีการชุมนุมของนักศึกษาในวันที่ สิบเก้า กันยายนว่ามีแผนก่อความรุนแรงว่าวันนี้ไม่มีใครออกมาป้ายสีหรือกล่าวหาว่านักศึกษาวางแผนก่อความรุนแรงเลยอย่าพยายามจุดประเด็นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ผ่านมาตนก็ชื่นชมนักศึกษาที่ชุมนุมโดยสงบมาโดยตลอดแต่พักหลังตนไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของแกนนำนักศึกษาบางคนที่ยังออกมาจาบจ้วงสถาบันอันเป็นที่รักและศรัทธาของคนไทยในหลายเวทีซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมได้ทั้งนี้ตนเชื่อมั่นในพลังที่บริสุทธิ์ของนักศึกษาแต่ไม่เชื่อในพลังที่แฝงอยู่ข้างหลังม็อบจึงอยากให้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์เข้าใจด้วยขณะที่รัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยข้อเรียกร้องต่างๆก็ได้รับการตอบสนองแล้วดังนั้นขอให้ช่วยกันทำความเข้าใจเพื่อหาทางออกร่วมกันจะดีกว่า นายธนกรบอกอีกว่ามีกระแสข่าวว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคสนับสนุนการชุมนุมของนักศึกษาครั้งนี้รวมถึงกลุ่มการเมืองที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าจะขนประชาชนไปร่วมชุมนุมด้วยอยากขอให้เป็นการชุมนุมอย่างสันติอยู่ในกรอบของกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำงานหนักด้วยความรอบคอบระมัดระวังแต่ตนเป็นห่วงการบริหารจัดการของม็อบนักศึกษามากกว่าเพราะหากมีพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองร่วมผสมโรงอาจวุ่นวายได้ส่งผลให้ความชอบธรรมลดน้อยลงและจะกลายเป็นพลังที่ไม่บริสุทธิ์เพราะพรรคการเมืองกระหายอยากล้มรัฐบาลทั้งนี้อยากให้น้องๆนำประสบการณ์ในอดีตมาศึกษาไม่ว่าใครแพ้หรือชนะความเสียหายจะตกอยู่กับประเทศชาติและประชาชนทางที่ดีควรเจรจาหาทางออกร่วมกันจะดีที่สุด